เปิดเรียน On site จุดเริ่มต้นดีๆ ที่จะเรียนรู้เพื่ออยู่ร่วมอย่างปลอดภัยและได้คุณภาพ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล พาทุกท่านไปลัดเลาะรั้วโรงเรียน เยี่ยมชมบรรยากาศการเปิดเรียนของโรงเรียนในสังกัด ขานรับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่ 2 รูปแบบ On site โดยนายประหยัดสุขี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ส่งต่อขั้นตอนและวิธีปฏิบัติจากสพฐ.ถึงโรงเรียน สร้างความเข้าใจในทุกกระบวนการ เพื่อสร้างความปลอดภัย ใส่ใจคุณภาพ ทุกโรงที่ขอเปิด On site ต้องมีใบรับรอง Thai Stop COVID Plus มาตรการการป้องกัน แผนเผชิญเหตุ แผนกิจกรรม ข้อเสนอ Sandbox Safety Zone in School สอดรับกับทั้งนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรการของจังหวัดสตูล
ลูกกลัวไหมกลัวโควิดไหมครับ ไหนใครกลัวโควิดยกมือขึ้น โอ้เอามือลงดีแล้วดีแล้ว กลัวทุกคน แต่กลัวไม่ได้แปลว่ากลัวแล้วก็ไม่กล้ามาโรงเรียนนะ กลัวนั้นก็คือให้เราได้ป้องกันตัวเองนะครับ อยู่ที่บ้านพ่อแม่บอกเราไหมว่าให้ระวังเรื่องโควิด บอกพ่อแม่ใส่แมสไหมลูก ใส่พ่อแม่ล้างมือไหมลูก แล้วพวกเราล้างมือไหมครับ เก่งมากเลย
โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ที่ได้รับการอนุมัติจากสบคจังหวัดให้เปิดเรียนแบบ On site ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา มีจำนวนทั้งสิ้น 5 โรง ได้แก่ โรงเรียนบ้านวังประจัน โรงเรียนบ้านทุ่งพัฒนา ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอควนโดน โรงเรียนบ้านลางา โรงเรียนบ้านทุ่งเสม็ดมิตรภาพที่ 114 และโรงเรียนบ้านห้วยไทรซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอละงู โรงเรียนเปิดได้ก็ด้วยความเห็นชอบทั้งจากอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน เขตบริการโรงเรียนชุมชนและผู้ปกครอง ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งสาธารณสุข ปกครอง และท้องถิ่น
วันนี้เราได้เตรียมไว้ความพร้อมไว้ ในความรู้สึกว่าตอนนี้เรามันถึงไม่เป๊ะร้อยก็ 99% นะครับเราได้เตรียมครูนี่โดยครูนี้เราจะ ประชุมแล้วก็ แชร์สถานการณ์กันอยู่ตลอดโดยประสานข้อมูลกับรพ.สต.และอสม.ในพื้นที่วันนี้เราได้ประสานอสม.ให้มาช่วยในเรื่องของการวัดอุณหภูมิในเบื้องต้น
ก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการคัดกรองตั้งแต่เด็กเข้ามาในโรงเรียน เราก็จะทำการคัดกรองเด็กทั้งหมดเลย และนี่ในแบบคัดกรองนั้นก็จะมีแบบสอบถามข้อมูลว่า นักเรียน มีไอไหมมี อาการเหนื่อยหอบไหมลิ้นรับรสไหมจากของเดิมที่เรามีอยู่พอมาของภาคเรียนที่นี้ก็จะมีข้อเสริมขึ้นมาก็คือจะถามว่าเพราะอะไรในแนวการเปิดเรียนจะมีบอกว่าให้ควบคุมการเดินทางของนักเรียนทีนี้เราไม่สามารถควบคุมการเดินทางของนักเรียนได้ก็พอมาเช้าเนี่ยเราก็จะถามว่าเมื่อวานนั้นลูกกลับจากโรงเรียนเนี่ยไปไหนบ้างแล้วมีใครมาที่บ้านบ้างก็มาเพิ่มในตัวของแบบสอบถามที่คัดกรองตอนเช้า
สพป.สตูลแบ่งสายบุคลากรลงพื้นที่เยี่ยมการเปิดภาคเรียนจำนวน 18 สาย ปูพรม 159 โรง เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ มอบอุปกรณ์กีฬา วัสดุทางการแพทย์และหนังสือส่งเสริมการอ่าน เน้นย้ำแนวทางสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างครูกับเด็กในช่วง 2 สัปดาห์แรก ถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ชีวิตในช่วงที่เด็กๆไม่ได้มาโรงเรียนเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ในวิชาต่างๆ จากการเยี่ยมพบว่าทุกโรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด เตรียมแผนเผชิญเหตุเพื่อรองรับสถานการณ์การติดเชื้อที่อาจจะเกิดขึ้น มีแผนกิจกรรมในแต่ละวันที่ชัดเจน ผู้บริหารและคุณครูเติมพลังเติมใจ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เด็กๆได้กลับสู่ห้องเรียน On site เป็นจุดเริ่มต้นดีๆที่สพป.สตูลได้ขับเคลื่อนการเรียนรู้เพื่ออยู่ร่วมอย่างปลอดภัยและได้คุณภาพ